คลิปที่2นะครับ intro ต่อนะครับ เมื่อกี้จบด้วย octave นะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นโน้ตตัวเดียว คือโน้ตตัว D ในสาย 5 ช่อง 5 นะครับ แล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ คือ B flat major แล้วก็มา A minor 7 แล้วก็มา G minor 9 นะครับ แล้วก็เว้นจังหวะหนึ่ง แล้วก็มาจบ intro ด้วย C 11 C 11 นะครับ C 11 มันจะจับอย่างนี้นะครับ นิ้วกลาง เฟตที่ 3 สาย 5 นิ้วนาง เฟตที่ 3 สาย 3 นิ้วก้อย เฟตที่ 3 สาย 2 นะครับ นิ้วชี้มาจับเฟตที่ 1 สาย 1 อย่างนี้นะครับ C 11 หรือถ้าจะให้มัน ถ้าอันนี้มันยังจับไม่ถนัดนะครับ ก็เราทาบครับ ช่อง 3 เฟตที่ 3 นะครับ ตั้งแต่สาย 5 ลงมานะครับ ก็จะเป็นคอร์ดเดียวกันนะครับ ผมจะเล่นท่อนที่ 2 ของ intro นะครับ ก่อนจะเข้า C11 อย่าลืม จะเว้นไว้นิดหนึ่งนะครับ จังหวะหนึ่งนะครับ ท่อนที่ 2 อีกทีนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่น intro ตั้งแต่ต้นนะครับ one two อันนี้อันแรกนะครับ อันที่2มันจะอันแรกแล้วก็มีอันนี้ด้วย octave ครับ นะครับ อันที่2จะเป็นมันจะเป็นประมาณ2ยกนะครับ จังหวะที่2ยก ทีนะครับ one two เล่นผิดครับ ขออีกทีครับ one two อีกทีนะครับ โอเคครับ